โอ้กล่อง โอ้ it's very high quality โอเค คืนแรก มาแล้วฮะ ปิ้ว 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 ปิ้วทำไมเรามันไม่โตวะ เย้ ได้ละต้นแรกของเรา ก็ก่อนจะไปรับชมคลิปนี้ก็ฝากอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ วันนี้ขอลา เอ้ย ยังเลย ไปก่อน ไปดูวิดีโอ
ก็นั่นแหละแต่ว่าพี่ไม่ได้บอกว่าไปหา
ฮัลโหล test ทดสอบ
พี่ไปบอกพี่ว่าไปหาน้องพี่ก็เอออเอออไปตามมันว่ามันไปหาน้องแต่ความจริงแล้วมันไม่ใช่
ทดสอบทดสอบ โอเค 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 สวัสดีท่านผู้ชมรอบหนึ่งเนี่ยยินดีต้อนรับสู่ BEMTH507 นะครับ วันนี้เราก็มาอยู่ใน One Block นะครับ วันนี้ก็ One Block อาจจะแปลกๆนิดนึงนะ เพราะว่ามันผมเล่นคนเดียวนะ แต่ถ้าอยากเล่นกับคนนะ ต้องใช้อาร์เตนอเท่านั้นนะ หรือจะเอาเซิร์ฟอื่นก็ได้ เอาฮามาชิหรือก็อะไรก็ได้อ่ะ โอเค ซึ่งตอนนี้ผมก็จะเล่นคนเดียวนะ ตอนนี้อยู่ใน single player นะ ซึ่งตอนนี้ผมจะแจก ผมไม่ได้แจกอะไรนะฮะ ผมจะมาเล่นเอาชีวิตรอด one block นะ one block นะ แค่ EP เดียวนะ เดี๋ยวถ้ามี EP 2 เดี๋ยวก็ทำอีกนะ นะครับ ก็ โอ้ย <coughs> โอเค เสียงอาจจะไม่มีนิดนึงนะ โอเค ไป
พี่น่ะ
โอเคฮะ วิธีทำนะก็ขุดฮะ
พี่ก็ถาม
อุ้ย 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 อะไรอ่ะ โอ้โอเคฮะ
พี่ว่า ไล่มา
วิธีการเล่นนะฮะ แล้วก็ เนี่ยฮะ เราต้องขุดบล็อกนะฮะ 1บล็อก เราจะได้บล็อกดินมานะ นี่ โอเค มันจะง่ายนิดนึงนะ เอา อันนี้เราตกโลกนะฮะ อือ อ่ะ อี ตกโลกฮะ ตายฮะ โอเค เมื่อกี้มันจะบั๊กนิดนึงนะ เพราะว่ามัน นะ โว้กล่อง นะ กล่องนะ ได้อะไรบั๊กมานะ import tag นะ ได้ขนมปังมา5ชิ้น โอเคมา โอเคนะ อ่านนะ กดนะ เอ้ย มันมีกดหรือเปล่า นี่ฮะ คนสร้างนะ อาจจะเป็นนี้ โอเค exclusive from top map อ่ะ exclusive อะไรเนี่ย
ไอ้ตุ้ย
ดู for update in the bus ก็ update อะไรเนี่ย what อ๋อ มันให้ไปติดตามนะฮะ
ใช่ไหม
เนี่ย ไม่มี copyright ด้วยนะ โอเค บั๊กนะฮะ บั๊กก็ผมอ่านไม่ออก <laughs> อย่าว่าผมเลยนะว่าผมอ่านไม่ออกนะฮะ เพราะว่ามันไอ้นี่เฉยนะ
พี่ก็เลย บอกไม่เกี่ยว
โอเคนะครับ อันนี้ผมเล่นคนเดียวนะ ผมเล่นคนเดียว ผมไม่ได้ชวนเพื่อนเข้ามานะ แต่ผมเปิด multi game ไว้อยู่นะ
ไม่มีค่าเลยเนี่ย
โอเค เดี๋ยวเราเก็บกล่องไว้ตรงนี้นะ นี่ นี่ครับ เริ่มแรกแล้วก็ขยายเกาะก่อนนะ เพราะว่าเดี๋ยว ถ้าตกไปเดี๋ยวเราก็มีเรื่องฮะ นะ What What เฮ้ย อะไรอ่ะ มีอย่างนี้ด้วยเหรอเนี่ย อุ้ย
สามคือสำหรับชีวิตของพี่ไอ้ปุ้ย
ตกใจหมดเลย นะ อันนี้ผมนะ อันนี้แมปมันเริ่มแล้วนะ
พี่ก็ถามว่าเพ็ญศรีเมื่อวานพี่ถามไหมเพ็ญศรีบอกว่า
ผมไม่รู้เขาทำได้ไงนะ โอเคฮะ เก็บไปเลยฮะ โอเคฮะ โอ้ เดี๋ยว เราไม่มีโบนบล็อกอะเรามีแต่ คือเราไม่มีที่ขุดนะ แล้วก็นี้ดีกว่านะ นะ โอเค ไป ต้องเดิน ต้องกดย่องนะ เพื่อไอ้นี่ เออว่ะ แล้วก็ต่อนี้ได้ เออ ฉลาด โอเค อันนี้ผมจะคลิปนี้ผมจะตัดให้มันน้อยลงนะ โอเค เครกแล้วอ่ะ เครกแล้ว โอเค ได้บล็อกดินมา เยอะอยู่ นี่ฮะ โอเคฮะ ตอนนี้เกาะเราก็เริ่มตอนเมื่อกี้ตอนเกาะก็เล็กกระจิ้วเดียวนะ ตอนนี้เริ่มเล็กละ โอเคนะ โอ้ pumpkin นะ ผมเก็บไว้ก่อนนะ ผมเก็บไว้ก่อน โอ้ไม้ โอเค ได้ โอเคนะ ไม้ ระวังตกโลกนะ อะ นะ โอเค ผมเก็บไอ้พวกนี้ไว้ก่อนนะฮะ เพราะว่ามันนี่นะ หนังสือนี่มันจะทำยังไงดีนะ ยังไม่แน่ใจนะ โอ้ไม้ขาว โอเค โอเคนะครับ ผมก็จะเก็บสิ่งที่สำคัญไว้ก่อนนะ โอเค ตอนนี้หญ้าเริ่มเขียวแล้วนะ โอ้ สปูช
โอ้ย
นะครับ โอเค ผมก็เล่นแบบปกตินั่นแหละ
ตัวไม่อ้วน
ไม่ได้มีอะไรมากหรอกนะ โอเค เอาต่อไม่ได้ โอเค ต่อแล้ว และคือ one block มันก็มีความยอดนิยมอยู่นะ แต่ว่าผมจะโหลดมาใน MCDL นะ เพราะว่ามันดีกว่า ถ้าใครอยากชวนให้ผมเล่นกับเพื่อนนะ ก็สามารถทำได้นะแต่คือ Mobizen มันไม่รับรองนะ
ไม่เราถามมาแล้วเราก็
โอเคไป
บอกว่า ถ้าเขาดีกับแม่ พี่ก็เอาไปเถอะ
เครกแล้ว
ไอ้แอปก็พูดอย่างนี้ ไอ้ปุ้ยพี่พูดใน
นะ
ทำนองเดียวกันของพี่มด ก่อนที่พี่จะเลิกกับ
โอ้ เจอไม้อีกแล้ว
พี่คิดอยู่ตั้งนานแล้วเราก็คิดว่ามันเป็นงานมาก
เดี๋ยวถ้าเจอ bone block เมื่อไหร่เราจะเก็บนะเพราะว่ามันสำคัญมาก bone block เนี่ย
ตั้งเวลาไว้เหรอ แล้วพี่ก็เลยบอก แล้วแกก็เลยบอก แม่ ไม่ได้
โอเค
แล้ว
เริ่มละ
บอกแม่พี่ฟังอะไรประมาณนี้บอกพี่ไม่เชื่อว่ามัน
โอเคฮะ
เร็ว
ผมก็จะเก็บ ไม้ที่มันสำคัญนะเก็บไว้ก่อนนะ โอเคเก็บไปด้วยเผื่อเอาไปสร้างบ้านนะเผื่อไปสร้างบ้านนะตอนนี้ยังไม่มีบ้านนะ
แล้วพี่ก็เลยถามว่าแล้วเรียนอยู่แล้วแม่แกรู้เรื่องไหม
ขยายเกาะไปก่อน นะ จริงๆผมก็เคยเล่นกับเพื่อนนั่นแหละแต่ว่าเพื่อนเขามีเล่น4คนไง มีผมมีโกดอนมีเปียวก็แล้วก็มีเคนนะฮะ คุณสามารถไปติดตามเขาได้นะแต่ผมไม่บอกไม่ทิ้งลิงก์หรอกเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ ข่าวหน้าโอเคนะ คุณจะรู้ว่ามันเป็นใครนะโอเคเป็นคนไทยเหมือนกันนะ
เออแล้วมันก็บอกว่าดูสิแม่ขนาดแค่แม่เอามา
เรียนเดียวกันด้วย นะ โอเคนะครับ
มันก็ไม่ไปเลยขนาด
โอเคดินก็เยอะละโอเคเดี๋ยว
มันไม่ใช่คนดีอะไรนักหนาเอาไปใช่ไหม
อุ๊ย ต่อผิด เอื้อ โอเคเดี๋ยวขยายก่อนนะเพื่อ นี่วูคอร์เดิร์ต แต่ก็กลายเป็นดินอยู่เหมือนเดิม เฮบล็อกนี่ผมเก็บไว้ก่อนนะเพราะว่ามันดีกว่านะ ตอนนี้เราอยู่ชั้นที่51นะเราสามารถวางบล็อกได้โว้ไก่ เดี๋ยวเราเก็บไว้ก่อนนะ เก็บไว้นะประทังชีวิตไก่นะ แต่ถ้ามันมีอาหารตลอดชีวิตก็ดีเหมือนกันนะ
ก็เลยบอก
โอ้แตงโมนะ ใครรู้จักเต้เอเซไฟเยอร์บ้างฮะ หรือพี่เต้นั่นแหละฮะเขาเป็นคนที่ชอบแตงโมนะบ้าไปแล้ว ไม่ใช่ <laughs> เฮ้ยของเริ่มมาดีแว่
พี่อยากไปถามเหลือเกินว่ามันเป็นอะไรมากเลย
ไก่อย่าเดินตัดหน้า ไก่อย่าเดินตัดหน้านะอย่าเดินตัดหน้าเพราะว่ามัน
ไอแอปรู้ใช่ไหมว่า
นะ
ถ้ามันพลาด
โอเคนะครับ8นาทีแล้ว
ใช่แต่ถ้ามันพลาดขึ้นมาปุ้ยชีวิตมันเน่าเลยนะมันเศร้าเลยนะมันไปไหนไม่ถูกนะ
my god นานขนาดนั้น โอ้ shit here we go again
คนแก่ แล้วอกหักแล้วประมาณว่าคนแก่แล้ว
โอ้ไก่มองหน้า
หักแล้ว
กูเขินเลย
แย่
เขิน
ไม่เหมือนเด็กวัยรุ่นน่ะ
ไม่เอาไม่เอาไม่อยากเล่นไม่อยากเล่นนะ โอ้ไม้เยอะ ทำไมไม้เยอะจัง ตอนนี้เราก็สะสมไม้ไปนะ
เราก็พูดไป มามันลงไป
โอเคนะ
พูดนะ
เฮเบลก็เก็บไว้นะ ว่าฆ่าไก่ดีไหมเนี่ย ก็ไม่สมควรฆ่านะ น่าสงสารไก่นะ ที่อยู่ที่โอโลโอเวอร์โว อุ้ย เกือบตายเนี่ย โอ้ยแหลกโอเค เริ่มแหลกแล้วฮะ ถ้าอยาก วิธีเล่นก็เหมือนเดิมนะ คล้ายๆโซโวเนี่ยแหละ แต่ว่ามันการเล่นจะแปลกๆนะ วัวหมู อาหารตลอดชีวิตนะ คือเดี๋ยวถ้าเรามีฟาร์มสัตว์นะ เราก็จะ เก็บไปเลี้ยงนะ โอเค ระวังไม่ได้ โอเค เรียบร้อย มา โอเค เราจะทำไงดีอะ เราไม่อยากฆ่า ไม่ใช่ว่าหมูมันจะตกโลกไปแล้วนะ โอเค คืนแรกนะ เราก็มาแล้ว โอเค ฮีบ็อก โอ้ กล่อง โอ้ it's very high quality โอเค ได้เบอร์รี่นะ ได้ bone meal มา แล้วก็ได้นี่มาด้วย โอเค ตอนนี้เราก็เริ่มมีนี่แล้วนะ เพราะว่ามันสำคัญมาก โอเคฮะ โอ้ my god เกือบตก
แล้วคือถ้าเกิดว่าคุณ
โอเคฮะ เราต้องมี bone meal นะ โอเค เดี๋ยว ขอวางกล่องเก็บของก่อนนะ ไก่อย่าเดินตัดหน้า พีซ พีทจะเดินตัดหน้า โอเค โอเคนะ
จะถามว่าอยู่กันมากี่ปี
ต้นไม้คืนแรก มาแล้วฮะ ปิ้ว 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 ทำไมเรามันไม่โตวะ เย้ ได้ละต้นแรกของเรา เย้ นะ จริงๆเราก็มีไม้แล้วนะ แต่ไม่อยากทำ ตอนแรกเราก็อันนี้ไปก่อนนะ โอ้ my god มืดมาก
โอเคแค่นี้ก่อนนะมีสายโทรเข้าเดี๋ยวเราค่อยคุยกันให้
นะ เพราะว่ามัน อันนี้ โอเคนะครับ ก็นะ
หรอ
โอเคนะ ต้นไม้วันแรกของเรา
แต่งตัวอยู่
เราสามารถทำได้นะ
เอาจริงไหมเนี่ย เอาจริงเหรอ
นะครับ ก็นะ
เจ้าของเขาถามเขาหรือยังล่ะเจ้าของเขาอ่ะ
คุณอย่าไปสนใจแม่เรานะ เพราะว่าแม่ผมก็ไป
ถามเจ้าของเขาแล้วก็ให้เขาเอาตัว
นะ ก็นะ
แต่ว่าจะคืนยังไงอ่ะ
โอเค ได้มาแล้ว sapling โอเค
เจ้าของเขาก็ต้องไปด้วยไง
แล้วก็ วางฮะ โอเคฮะ
เพราะมันไม่มี ATM
ต้นไม้ของเรา ในที่สุดก็ได้มาแล้ว
แล้วถามคนที่บ้านเจ้าหรือยัง
ส่วนดินเราก็ วางไปเลยนะ
ถามคนที่บ้านเจ้าหรือยัง
โอเคฮะ
คุยกันก่อนนะ
โอ้โห คืนแรกของเรา
คุยกันก่อนนะขอร้องคุยเลย
แต่เรายังไม่มีถ่านนะ ยังไม่มีถ่านใช่ไหมได้ฮะโอเค
ไม่ใช่ มันจะทะเลาะกัน
วิธีการ ทำ crafting table นะก็ง่ายมากนะ ก็ทำไม้มาก่อนนะ โอเค crafting table
เว้ย
ได้ละโต๊ะคราฟของเรา
เออเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
นะ
ใส่เสื้อกางเกงก่อน
โอ้ my god นะ โอเค เดี๋ยวเราทำดาบก่อนนะ เพราะว่ามันนะ เดี๋ยวเผื่อเหตุฉุกเฉิน ไอหมู นายนี่จะทำให้ฉันฆ่าหมูเหรอฮะ หมูเหมือนขอร้องโบขอร้องฉันฆ่าฉันเถอะนะ บ้าไปแล้วนะ คือไม่อยากจะฆ่าแล้วนะ เพราะว่ามันเป็น one block เนี่ย ถ้าว่าเราเสียสัตว์ไปหนึ่งไป มันก็จะ เดี๋ยวเรื่องใหญ่เอานะ โอเค โอเค เดี๋ยว ลองคลิกขวาตรงนี้ดิ ไม่ได้ นะ คลิกขวาตรงนี้ โอ้ ได้ดอกไม้มาแล้ว โอ้ โตอย่างเร็ว โอเค เดี๋ยว วันแรกเราก็หาเมล็ดนะ แต่หมูถอยไปหน่อย เย่ ได้เมล็ดมาแล้วหนึ่งเมล็ด โอเค แต่เรายังไม่มีน้ำนะ น้ำจะหาจากไหนวะ นะ โอ้ มืดมาก พระจันทร์ไม่เต็มดวงนะ ตามที่เราได้เรียนทราบเอาไว้ ไอหมู นายมองอะไรของนาย เดี๋ยวฉันจะฆ่านายหรอก จริงๆไม่อยากจะฆ่าหรอกนะ เพราะว่ามันเป็นอาหารตลอดชีพเลยนะ นะ ต้นไม้อย่าเพิ่งโตนะ ถ้าโตไปเดี๋ยวเสียเปล่า ว้าว มืดมาก บางทีผมก็จะใส่ให้มันสว่างขึ้นนะ โอเคนะ โอเค อาหารเราเก็บไปเลย โอเค เดี๋ยวไปตายแป๊บนึงนะ เดี๋ยวกลับมา โอเค โอเค เรียบร้อยฮะ ส่วนวิธีการวิ่งก็เหมือนเดิมนะ โอเคนะ ไม่ได้มีแล้วมากนะ หมูอย่าเดินตัดหน้า ขอร้องพีทเถอะ พีท โอเค นะครับ โอเคนะครับ คืนแรกของเรานะฮะ ก็นะ เสร็จไปได้ด้วยดีนะ แต่ว่า โอ้ เที่ยงคืนละ โอเค ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงคืนแล้วนะ เอ้ย ลืมไปนี่มัน5 ทุ่มแล้วนี่หว่า โอเค เดี๋ยวบางทีผมก็จะตัดให้มันน้อยลงนะ โอเค โอเค นะ ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงคืนแล้ว โอเคนะครับ ก็นะ ต้นไม้ก็ยังเหมือนเดิมนะ คือถ้าผ่านคืนแรกไปได้จิบเกมแล้วคลิปนี้จะจบทันทีนะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาตีหนึ่งแล้วนะฮะโอ้ตีหนึ่งแล้ว
9:04
ดีใจจัง The flag
ใช่9:04
มันไม่ใช่เวลาจริง แหม จะบ้าตายนะ เอาหมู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 อย่าตกไม่อย่านะไอ้ไก่ฉันจะฆ่าแกนายผลักหมูตกนะฉันจะฆ่าแม่งเลยนะ โอเค ตอนนี้เราก็ นะ what อะไรอ่ะ ไก่ออกไข่ เมื่อกี้ฉันเห็นบล็อกอยู่แต่มันหายไปแล้ว มันตกโลกไปแล้วว่ายเดี๋ยวฉันไปเก็บครับ ไม่มีว่ะ อ้าวไม่มีแล้วกูจะลงมาเพื่ออะไรนะ โอ้ แล้วมาเกิดตรงนี้อีก หมูมันชอบอยู่ตรงขอบอ่ะ มันไม่ได้อ่ะนะ โอเคเนี่ยอันเนี้ยคือผมจะทำให้มันไอ้นี่นะ คือจะให้หญ้ามันเติบโตนะนี่ไงมันเติบโตละโอเค ตอนนี้ก็เป็นเวลา ตีสอง
9:04
ถามได้เนาะ มองหน้าไก่แล้วมองหน้าหมูด้วยนะ ฉันไม่อยากตีคิดบอกมันนะ ไก่จ๋าไก่ ถ้าถึง20อะไรเนี่ยเราจะจบแล้วนะ โอเคเดี๋ยวตัดไปก่อนนะตัดไปตอนเช้าเลยฮะ โอ้ my god นี่มันวัวเห็ด เก็บไว้ก่อนนะเก็บไว้ก่อนโอเคเดี๋ยวเราให้เช้าโอ้ จะตีสี่แล้วตีสี่แล้วโอเคเดี๋ยวตัดไปก่อนทุกคนครับ6 โมงเช้าแล้วฮะเย้6 โมงเช้าแล้วโอเคฮะ โอเคนะคลิปนี้จะจบแล้วนะเพราะว่า6 โมงเช้าแล้วนะ จังเกิล โอเคเดี๋ยว ผมจะเก็บไม้ไว้นะเพื่อสะสม ชีวิตไว้ก่อนนะ เหมือนประกันนั่นแหละ นะโอเค จะขยายไปทางนู้นนะเพื่อนะ แล้วก็ ดีตรงนี้วันหนึ่งโอเค โอเคนะครับก็โอเคแป๊บนึงนะขอตัดไปตอนปรับมุมกล้องก่อน โอเคนะครับถ้าที่ชอบดีๆก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ ท่านที่ชอบก็ฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับว่าจะให้ทำอีกหรือไม่ก็นะ มันก็เป็น one block นั่นแหละแต่ว่ามันอยู่ในรูปแบบของ Minecraft นะครับ โอเค โอเคครับคลิปนี้ก็มีอะไรสมควรขอกลับไปคลิปที่เท่านี้ตอนนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ เย
สวัสดีค้รับยัง
เย้
ขอลาไปก่อนสวัสดี
こんにちは。